สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ใน map Blox Fruits วันนี้เราจะมาเล่น map Blox Fruits จะเป็นยังไงไปดูกันนะจะฟาร์มถึงเวลทุกคนไปเริ่มกันเลย นี่ เดี๋ยวผมเล่นให้แป๊บนึง เมื่อกี้เนี่ยค้างครับ เอ้ยอะไรเนี่ย ตาย
อะไรกันเนี่ย
มันมีคนเวลตันอยู่อะ ช่วยเลยเนี่ย
ทุกคนเอาหอยทุกคนเอาหอย หาเงิน
หาเงินหาเงิน
เรามาตีบ้านเรือ
เรือศพนี้ เฮ้ย โอ้มันมีคนป่วนอะทำไงดีอะ
หา
มันมีคนป่วนอะ
เหรอ
ใช่
ความเห็นดีกว่า มันมีคนทำตรงแอคเราแล้วอีกรอบนึง ขอข้างได้เลยปะ
ได้เลยได้เลยมันใช้สึนามิ
ทุกคน ไม่นะอย่าบอกว่า เดี๋ยวลินตายแล้ว ตายแล้ว
วันนี้คนน้อยครับเสียดายมากเลย คนไม่ค่อยอยู่กัน
เดี๋ยวก่อนนะพี่
เออวูลิน เอ็งไม่สร้างหลาดใหม่แล้วเอ็งจะแจกหลานยังไงก่อน
หลาน ได้สอง
เดี๋ยว
สามสอง
ดู เอ็งรอดไหมน่ะ
รอดอยู่
นี่ครับทุกคน easy mode ของจริง ทำไมเราตีมันไม่เข้าอ่ะ
เอ๊ะไม่อยู่แล้ว
โอ้ดูทำไมเราตีมันไม่เข้าเลย เออจะตายจะตายจะตาย
ออกนะ
แท็ก
ฟอสอะไอที่เป็นแมว
ก็มันแคปรูปไม่ได้ ไม่เข้าใจแล้วด้วย
เราได้
งั้นโอทูแคปเราให้หน่อยได้ปะ
เรา
จะตาย
อย่าลืมนะร้อน
โอเค ดูค่ะมัน
อย่าเป็นห่วง
เฮ้ยเราตายแน่เราตายแน่เราตายแน่
เอา ไม่บอก
ให้เราปิดฉากเหร
เราจะถามว่าใครปิด ต่อ
อย่าเรา
ว่า
คลิปหน้า UNA บุริน
คลิปหน้าบอกพูด EP 3อะไร
ไม่ตอนนี้ก่อน
อัดแล้ว
เกาะลิงอยู่ไหนเกาะลิงสมัย
ลิงโซแหม
มันเห็นลิงลพบุรี
ลิงลพบุรี
ลิงภูริ
ยังไงลิงโอทู
เหรอ
ถ้าเราเป็นลิง1 บวก 1ได้ 3โอเคขอบคุณ
What the hell
ตอนนี้นะครับผมมาถึงผลที่เกาะลิงแสม ลพบุรี
โอเคเราไปต่อไปนะ โอ้ยพวกเร็วกว่า
จอดเรือ ไปเลย
ทำไมอ่ะ เป็นคลิป
ถ้า EP 3อาจจะไม่เจอผมก็ได้นะ
EP 3ผมอาจจะมาคนเดียว
มาคนเดียว ดีแล้วมาคนเดียว
เพราะว่าคนอื่นไม่ยอมมาด้วย
สาธุขอผลดีที่
จริงๆออมสินจะมาด้วยนะแต่คือออมไม่ว่าง
แล้วสโมกโคตร
ผลโลเกีย
ปังมากง่าย ต่อ
โอ้ไม่มี SMR เข้ามา
ไม่ถึง
จ้า
เรามาลองใช้กับลิงลพบุรีตัวแรกกันนะครับ ลิงสแหม วันไม่
ไอโฟนอยากอ่านโอ้ยช่วยได้
เราทูอย่าบ่น
กู ไม่ใช่แบบ
มันคือหน้าที่ของพวกเรา
คลิปนี้จบคลิปหน้าเองไม่ต้องมาแล้วก็ได้
บอกมันน่าเบื่อไอ้โลกหนึ่งมันน่าเบื่อ แม่ง ก็ยังไม่ แม่ง เอาแต่นอนเกา
ใจเย็นอันนี้ไม่ได้ตัด
แม่งตอน ใจเป็นดินสอเอาถึงขั้นเริ่มอ่ะ เนี่ยจริงไม่ได้เลยสัตว์ แม่ง ก็ยังไม่ แม่ง เอาแต่นอนเกา
ใจเย็นอันนี้ไม่ได้ตัด
แม่งตอน ใจเป็นดินสอ เอาถึงขั้นเริ่มอ่ะ เนี่ยจริงไม่ได้เลยสัตว์แม่
ใจเย็นเราทูอันนี้ไม่ได้ตัด
งแสงมึง ปั้นแม่งสัตว์
<laughs>
มันก็น่าสุดไม่ไอ้เสียไม่ได้แล้วก็ต้องหลัง
What the hell
ใจเย็น ไม่ได้ตัด
ตัดพูลินตัด เฮ้ยตรงนี้ไม่ตัด <laughs> ตรงนี้ไม่ตัดสวยแล้วตรงนี้ไม่ได้ตัด <laughs>
ตรงนี้ไม่ได้ตัด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัด
เอ้บอกแล้วว่าตามเอบอกว่า
ไม่เมื่อกี้มันไม่ตัดเลยตอนนี้มันตัดไงเพราะเราตีบอส
เอเราตายดีกว่า
เดี๋ยวโอ้ยพูดไป
<laughs>
ก็เอาเสียง ออกไม่ก็ตัดออกแล้วให้เราหาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดออกเรื่องความเร็ว
สโมนี่นะสโมสร คุณเป็น เธอ
อย่า
ฮะ
ผมมา
เราไปเกาะใหม่ได้แล้ว
โอ้ยทำไมจังวะ
มาเราขอนี่ไว้
แต่เรายังไม่เราไปเลยดีปะ
โอเคงั้นเราขอฟาไว้ที่60
ใช่ไหมเราต้องรับ quest ที่นี่ใช่ไหม ใช่ โอ้ไม่
เอาไปก่อน
โอบานาบักผมโอ เมื่อก่อนจำได้เลยว่าฟาร์มลาดจนตันเองอะโคตรลำบากอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคิว
อาดัสติส
ออเดส
คุณผู้ชมถ้าคุณอยากให้ชายของกันนะครับ
เจอ
อ๋อแล้วเราขอขายไว้อยู่
ฮะ
ได้ละค่ะ
ชึก
ค่อยมาให้ถึง100ไงเออ
เป็นเกี่ยวกับ คนที่ชื่อว่าบี
เราอยู่แค่
ครับ ส่งให้เราก่อน ถ้าไม่มีใครอยู่เองเดี๋ยวเราไปเรียน
ยังไม่เข้าใจหรือเธอไปทาง
ทุกคนครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย